กราบสวัสดีบ้านนะครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ iQOO นะครับชื่อรุ่นว่าน้อง iQOO Z เจ็ด ห้าจี ครั้งนี้ครับเขามาพร้อมกับ fast charge ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ซึ่งเป็นครั้งแรกใน range ราคานี้ที่เปิดตัวมาแล้วมี fast charge แบบนี้มาให้ใช้กัน แล้วก็ผมได้ไปทดสอบมาแล้วนะครับ บอกเลยว่าสุดตีนมากนะครับในเรื่องของ fast charge นะรวมถึง ซี พี ยู ครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะที่ได้ลองจับ ซี พี ยู ตัวใหม่ทางฝั่ง Snapdragon นะครับก็คือ Snapdragon เจ็ดแปดสอง จี ทีนี้หลายๆคนก็จะงงอีกว่าเฮ้ย เจ็ดแปดสอง จี มันแรงแค่ไหนกันพี่เราไม่คุ้นชื่อกันเลยนะครับเพราะเขาเพิ่งมาใหม่เนาะมันแรงกว่า Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็นตัวอัปเกรดของ เจ็ดเจ็ดแปด จี ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตานั่นเองนะครับเอาไปใช้งานมาครับมีหลายๆอย่างที่จะมาพูดคุยกันครับทั้งเรื่องของตัวเกมนะครับแน่นอนครับมือถือเล่นเกมซื้อมาต้องเล่นเกมครับเอ้ยเป็นยังไงบ้างเกมระดับกลางเกมระดับสูงที่เราเล่นเล่นกันอยู่นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับตัวกล้องนะครับเพราะว่ากล้องที่เขาให้มาเองเนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ได้คาดหวังนะมือถือ gaming เนี่ยผมมักจะพูดเสมอเลยว่าโอเคเขาทำมาเพื่อเล่นเกมแต่กล้องเนี่ยคุณอย่าไปหวังมากนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ผมเล่นมาถ้าเป็นมือถือ gaming นะกล้องแย่หมดแต่ตัวนี้ครับผมบอกเลยว่าแทบจะไม่ต่างเผลอๆดีกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไปที่เราใช้งานกันอยู่อีกใน rate ราคาเดียวกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยคือการใช้งานทั่วๆไปโซเชียลมีเดียการใช้งานผ่าน ห้าจี IG TikTok อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็สุดท้ายแบตเตอรี่และ fast charge ก่อนที่มาดูรีวิวเนี่ยครับผมจะแนะนำให้เพื่อนๆไปดูคลิปพรีวิวก่อนทั้งสองรุ่นนี้เลยนะครับผมได้ทำคลิปพรีวิวแกะกล่องไปแล้วแล้วก็ในคลิปพรีวิวเนี่ยผมแอบ spoil fast charge ไว้เลยนะเพราะว่าในนั้นเนี่ยแบตมันหมดพอดีผมก็เลยเสียบชาร์จห้านาทีนะครับได้แบตเตอรี่มาประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณห้านาทีคุณแม่งโคตรไว <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกันกับสมาร์ทโฟนสองรุ่นนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมยังไม่รู้ราคายังไม่รู้ของแถมเดี๋ยวขึ้นราคาและของแถม pre-order มาให้แล้วกันนะครับเผื่อว่าบางคนสนใจอยากจะซื้อ iQOO Z เจ็ด ห้าจี รุ่นนี้ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดหกสี่ นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Touch Sampling สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ น่าเสียดายอย่างเดียวคือ Panel เนี่ยยังเป็นแค่ ไอ พี เอส อยู่แต่ว่ากลบมาได้ด้วยเรื่องของตัวขอบเขตสีครับถ้าเป็นรุ่นพี่ ซี เจ็ด จะรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น จะมีค่า ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มาด้วยนะครับแล้วก็เป็นจอแบบใหม่ครับ Punch Hole Display เจาะอยู่ตรงกลางเลยนะครับจอตัวนี้ความพิเศษอย่างหนึ่งคือผมไปเจอในวันที่ผมแกะกล่องนะครับก็คือเขาเนี่ยสามารถที่จะปรับ refresh rate ได้ตาม step ปกติแล้วเนี่ยจะมีอยู่แค่สอง step เท่านั้นนะครับก็คือ หกสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ตัวนี้ครับ หกสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใครอยากใช้งานแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ยาวๆ ก็มาปรับได้ในหน้าจอตัวนี้ซึ่งดีมาก ซี พี ยู ที่ให้มาครับอย่างที่เล่าไป Snapdragon เจ็ดแปดสอง จี นะครับเทคโนโลยีการผลิตแบบ หก นาโนเมตร มี core แรงมากๆ core แรงแล้วก็ core เบารวมหมดเป็น แปด core นะครับอันนี้ใช้ได้เลยนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้คือใหม่มากๆนะแรมให้มา สิบสอง กิกนะครับเหมือนในเมืองนอกเนี่ยจะมีแรมแปดกิกด้วยนะแต่ไม่แน่ใจว่าในไทยจะมีแรมแปดหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่ผมได้มาคือแรมสิบสองแล้วก็มี storage มาให้ สองร้อยห้าสิบหกกิกแล้วก็มีฟีเจอร์ขยายแรมได้อีกแปดถ้าเกิดว่าคุณมี สิบสอง อยู่แล้วบวกไปอีกแปดก็จะกลายเป็น ยี่สิบ กิกอันนี้คือแรมจริงกับแรมเสมือนรวมกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่สามารถอัปเกรด micro เอส ดี card ได้นะครับแต่จริงๆแล้ว สองห้าหก ที่ให้มานี่ก็โคตรจะเหลือเฟืออยู่แล้วเพราะว่า สิบสี่ Pro Max ผมยังให้มาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยคุณ <laughs> ตัวแบตเตอรี่นะครับให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับ fast charge หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ วัตต์ แต่ว่าถ้าใครชอบใช้งานแบตอึดๆกว่านั้นต้องมามองรุ่นน้องครับ รุ่นน้องของเขาอย่าง iQOO ซี เจ็ด เอ็กซ์ ให้มา หกพัน มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge แปดสิบ วัตต์ ถ้าอยากได้ fast charge แบบเร็วเวอร์ๆมารุ่นพี่ ถ้าอยากได้แบตอึดเวอร์ๆไปรุ่นน้อง กล้องหน้านะครับ สิบหก ล้าน กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้าน พร้อมกับฟีเจอร์กันสั่น โอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็มีเลนส์ depth มาให้ แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งคือไม่มีเลนส์ Ultra Wide นะครับ จุดเด่นอย่างที่ผมชอบในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้แล้วก็เป็นกิมมิคเล็กๆเลยนะ ปกติแล้วเราไม่ค่อยเจอกันเลยก็คือตัว ไอ อาร์ Infrared เอาไว้ทำเป็นรีโมทติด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 นั่นนู่นนี่นะครับ มันจะมีแอปมาให้ตัวหนึ่งครับที่มันติดมาเลยนะ คุณลองไปสังเกตดูถ้าซื้อไปชื่อว่า Smart Remote ในนี้เราทำอะไรได้บ้าง ในนี้เราสามารถ add เครื่องปรับอากาศ กล่องสัญญาณ โทรทัศน์ โปรเจคเตอร์ พัดลม หลอดฟง หลอดไฟ หรืออะไรเงี้ย add เข้าไปได้ ซึ่งผมไม่เจอเลยนะครับในสมาร์ทโฟนแบรนด์ vivo ประมาณนี้ในแง่ของตัวสเปคน้องเขานะครับ มีทั้งหมด สอง สีให้เลือกก็คือสี Metallic Grey แล้วก็
Matrix Blue
หัวข้อแรกที่เราอยากจะคุยกันก็คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ผมได้ไปเล่นเกมมาน่าจะเกือบ สิบ เกมนะ แนะนำอย่างนี้ว่าใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมของการเล่นเกมนะครับ ไปดูได้ที่ช่องแบงค์เกมจ๋าโอเคไหมผมจะแบ่งเกมออกเป็น สอง หมวดใหญ่ๆเนาะก็คือเกมระดับกลางๆ ค่อนไปทางสูงกับเกมระดับสูงจนถึงสูงเวอร์ๆเลยนะครับที่แบบ rate ราคานี้จะเล่นกันไม่ได้เฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับอย่าง rov ครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้สามารถจะปรับ setting ได้สูงมากนะครับในเกม rov สามารถปรับกราฟิกระดับสูงมากได้ เปิด หกสิบ frame rate ได้ เปิดเอฟเฟกต์หมอกได้ เปิดแสงและเงาได้คือเปิดได้เหมือนกันเลยนะครับกับ Snapdragon แปด Series ที่ผมเล่นอยู่เสียอย่างเดียวยังเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ได้ เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดให้เปิด <laughs> ในฝั่งของ Android แต่ที่เหลือคือ Perfect มาก ถ้าเกิดคุณจะซื้อไปเพื่อเล่น rov ครับคุณจัดได้เลย จอใหญ่ feeling การ touch ดี สีสันหน้าจอสวย แล้วก็ถ้าเกิดเราคุณรู้สึกว่าเอ้ยสีสันหน้าจอมันยังไม่เข้มพอเนี่ยนะครับในโหมดเกมของเขาเนี่ยนะครับเขาจะมีให้คุณเปิดเพื่อจะเร่งความสว่างหน้าจอแล้วก็สีสันหน้าจอให้ boost ขึ้นมาได้อีก อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆโหมดเกมก็ดีเล่นเกมก็ลื่นเล่นไปบันทึกหน้าจอไปยังลื่นเลยครับเอางี้ดีกว่าว่าผมเอาไปเล่นมาพร้อมกับบันทึกหน้าจอพร้อมกับปรับสุดพร้อมกับเปิด ห้าจี เล่นนะครับไม่มีอาการกระตุกเลยครับดังนั้นใครจะซื้อไปเล่น rov จัดได้เลยนะครับอันนี้คือไหวสบายๆมากแล้วก็ถ้าเราเทียบกับรุ่นน้องของเขาอะครับปกติแล้วเนี่ย rate ราคาหมื่นต้นๆก็จะมีบ้างนะครับบางตัวที่ปรับกราฟิกระดับสูง แต่ว่าปรับสูงมากไม่ได้ ตัวนี้ปรับสูงมากได้เหมือนกับซีรีส์แปดชอบมากนะครับนี่คือเรื่องของการเล่นเกม rov นะถัดไปเป็นเกม pubg นะครับเกม pubg กับมือถือราคาหมื่นต้นๆหรือว่าหมื่นกลางๆเนี่ยนะครับก็จะมีบางตัวครับที่แบบเป็น Dimensity ที่แบบไม่สามารถปรับสูงมากได้นะครับเกมมันล็อกไว้อะไรเงี้ยหรือบางตัวนะครับใช้ หก ซีรีส์แม้ว่ารุ่นน้องของเขาจะให้ หก ซีรีส์มาที่มันแรงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับแต่บางทีมันก็เปิดสูงมากไม่ได้นะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูกราฟิกในเกม pubg นะการ setting ในเกม pubg นะครับสามารถที่จะมาปรับกราฟิกระดับ เอช ดี อาร์ เอช ดี Frame Rate เป็น Ultra ได้ ซึ่งเราไม่ค่อยเจอกันเลยนะครับกับมือถือราคาหมื่นกลางๆ หรือหมื่นต้นๆ ไม่มีนะในสารระบบผมคือนึกไม่ออกว่ามีตัวไหนปรับแบบนี้ได้ ยกเว้นว่าเป็นแบบตัวรุ่นที่แบบเออใส่ ซี พี ยู ที่มันตกรุ่นไปแล้วมากๆอะไรเงี้ยเอออาจจะมีให้เห็นบ้างแต่ตัวนี้ปรับ เอช ดี อาร์ เอช ดี Frame Rate Ultra ได้ครับแต่ด้วยความที่ว่าผมเป็นสายเล่นนะครับผมเอาลื่นไว้ก่อน <laughs> กราฟงกราฟิกผมไม่สนนะครับก็สามารถมาปรับกราฟิกให้มันเป็น D ถ้าเกิดเราปรับกราฟิกเป็น D นะมันจะมี frame rate สูงสุดให้เล่น ซึ่งอันเนี้ยคือแบบที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันเลย ก็จะได้ frame rate มาเป็น หกสิบ เฟรมนะ อันเนี้ยคือแจ่มมากนะครับรวมถึงโหมดการเล่นเกมครับผมชอบอย่างหนึ่งคือโหมดในการปรับสีในเกม pubg เนี่ยจริงๆแล้วมันดีอยู่แล้วนะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยสีมันจืดไปเว้ยผมไม่ชอบนะครับคุณก็สามารถมาปรับเลือกโหมดจอให้กลายเป็นโหมดที่เขาเรียกว่า ดูการปรับปรุงชื่อภาษาไทยอาจจะแปลกๆนิดนึงนะแต่ว่ากดไปแล้วเนี่ยครับสีมันจะ boost ขึ้นมาครับอันเนี้ยผมชอบไปเปิดในเกม rov กับ pubg สีมันจะได้สวยขึ้นอันเนี้ยใช้งานได้เลยนะครับหรือว่าบางทีเฮ้ยกลัวนะครับจังหวะเล่นอยู่เนี่ยมีคนโทรเข้ามาก็สามารถมาเปิดโหมด Monster หรือว่าเปิดโหมด e-sport ได้นะครับซึ่ง สอง อย่างเนี้ยถ้าเรากดเปิดนะหนึ่งละมันจะปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดให้นะครับสองมันจะเร่ง ซี พี ยู boost การ์ดจอ boost Touch Sampling ให้ดีที่สุดเผื่อว่าบางคนชอบเล่นเกมแบบจริงจังกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยมากดเปิดตรงนี้ครับ feeling ดีกว่าเดิมเยอะมากๆแต่ว่าถ้าเล่นเฉยๆนะครับอยากจะประหยัดแบตด้วยอะไรด้วยไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับหรือบางคนพูดในเกมแล้วเขินนะครับคุณเห็นโหมดเกมตรงนี้ปะผมจะเปิดตัวเปลี่ยนเสียงไว้อยู่เห็นไหมเคยแบบคุยกับคนอื่นแล้วเขินเสียงตัวเองนะอย่างผมอะมีชื่อเสียงโด่งดัง <laughs> คิดไปเองนะครับเฮ้ยเดี๋ยวกลัวจำได้เฮ้ยพี่ตั้มปากแจ๋วว่ะเฮียไปโพสในพันทิปเดี๋ยวโดนด่านะครับคุณก็สามารถมาเปลี่ยนเสียงตัวเองให้กลายเป็นปัญญาประดิษฐ์ผู้บังคับบัญชาเสียงผู้สื่อสารหรือคาวบอยหรืออะไรก็ได้ครับมันมีลูกเล่นให้ปรับตรงนี้เยอะมากไม่ว่าจะใช้กับ rov ไม่ว่าจะใช้ pubg โหมดเปลี่ยนเสียงใช้งานได้ดีมากอันนี้ยอมรับเลยว่าแบบเอ้ย iQOO เขาตั้งใจทำลูกเล่นมาให้เราใช้งานกันเยอะมากจริงนะครับอีกเกมหนึ่งนะครับก็คือเกม eFootball หรือว่า FIFA ที่เราเล่นกันอยู่นะครับเกมนี้ครับแบงค์เกมจ๋าเป็นคนเล่นให้ผมแล้วแบงค์เกมจ๋าบอกว่าโหเล่นดีมากเลยเพื่อนภาพสีสวยส่งบอลไปมาได้ไม่มีกระตุกไม่มี lag แล้วก็สามารถเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้อย่างคือจอมันใหญ่ครับถ้าเกิดว่าคุณชอบเล่นเกมฟุตบอลนะจอใหญ่สำคัญมากการส่งบอลการรับบอลการ attack goal หรืออะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันมันต้องการมือถือที่มันแรงพอจริงตัวนี้ให้ได้ทีนี้เกมอีกประเภทหนึ่งที่ราคาหมื่นกลางๆหรือหมื่นต้นๆมักจะให้เราไม่ได้กันก็คือเกมระดับสูงเวอร์ๆนะครับเช่น <laughs> CarX Real Racing Asphalt เก้า Dead by Daylight แล้วก็ Genshin Impact ไอ้ไอ้สี่ห้าเกมที่พูดมานี่คือต้องมือถือระดับ สองหมื่น เขาเล่นกันนะครับจริงแล้วตัวนี้อยากจะบอกว่าเล่นได้นะครับแล้วก็เล่นได้ดีกว่าที่คิดด้วยเอาเอาง่ายๆก่อนแล้วกันเอาแบบ Asphalt เก้า อย่างเงี้ย Asphalt เก้า นะครับคุณมือถือต้องแบบ สองหมื่น up อะถึงจะเล่นได้ลื่นแล้วเปิด หกสิบ frame rate ได้ ซี พี ยู ที่เกมมันเลือกเนี่ยส่วนใหญ่นะที่จะแบบเปิด หกสิบ frame rate ได้คือ ซี พี ยู ที่เป็นแบบพวก Snapdragon Series แปด เท่านั้นด้วยนะถึงจะเปิดกันได้ซีรีส์เจ็ดเนี่ยในสารระบบผมนึกไม่ออกเลยว่ามีตัวไหนบ้างที่เปิดได้หรือ Snap หก Series อย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับที่เปิดได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกราฟิกเริ่มต้น frame rate แบบ สามสิบ อย่างเงี้ยอ่ะคือเกมมันกินสเปคมากจริงนะครับอย่าง Asphalt เก้า อย่างเงี้ยคือภาพสวย frame rate ลื่นอะไรเงี้ยคือมันต้องการสเปคที่แบบแรงจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเกมนี้นะครับแต่สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับจริงแล้วทำตัวเหมือนซีรีส์แปดเลยอ่ะเปิดกราฟิกสูงได้เปิด หกสิบ frame rate ได้แต่ว่าแนะนำนะให้ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นแล้วก็เปิดกราฟิกสูงเอาเท่านั้นก็แบบสุดแล้วแต่ผมกับแบงค์เกมจ๋าไปเล่นมาก็คือเปิดสูงเปิด หกสิบ เปิด Q Cam ลองเล่นดูนะครับคืออยากจะบอกว่า หนึ่ง ละลื่น สอง สวย <laughs> สาม gyroscope มันดีมากครับเอียงไปเอียงมาเวลาเล่นเกมก็คือแบบไม่มีหงุดหงิดเลยงั้นใครชอบเล่นเกม Asphalt เก้า ไม่ว่าคุณจะเล่นเฉยๆหรือเล่นไปบันทึกหน้าจอไปคุณจัดได้เลยคือถ้าเกิดว่า Asphalt เก้า ลื่นนะครับ CarX ก็ลื่นแต่ CarX เนี่ยมันจะตันอยู่แค่ สามสิบ นะครับไม่มีสมาร์ทโฟนตัวไหนตอนนี้ที่ยังเล่น หกสิบ frame rate ได้ส่วน Real Racing อันนี้ฉลุยเลยครับ frame rate มาเต็มลื่นเสียงเครื่องมาแบบเอางี้ว่าเต็มเหนียวแล้วก็ gyroscope ในการเล่นก็ยังถือว่าดีมากๆอยู่สำหรับผมนะเกมแข่งรถระดับสูง สาม เกมที่ผมเลือกมา CarX Asphalt Real Racing เล่นได้ลื่นหมดอีกเกมหนึ่งครับที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับ เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับใครหลายๆคนที่แบบดูรีวิวของแบงค์เกมจ๋ามา เจ็ดเจ็ดแปด จี เนี่ยจะเล่น Dead by Daylight เนี่ยจะต้องดูเป็นรุ่นๆไป คือจะต้องเป็นรุ่นที่แบบแรงจริงๆ แล้วก็ Optimize มาดีจริง แล้วก็มีระบบความร้อนดีๆ ถึงจะเล่นได้ลื่น ตัวนี้เล่นได้ลื่นครับ เล่นได้แบบคุณปรับกราฟิกสูงอะแล้วเปิด หกสิบ เล่นเนี่ยสบายเลยครับ แบงค์เอาไปเล่นมาเนี่ยมันเปิดให้ผมดูจุกเจิกเนี่ยโห เนียนกริบนะครับ เนียนกริบใครชอบเล่นเกมระดับสูงอย่าง Dead by Daylight คุณจัดได้เลย ซึ่งปกติ Dead by Daylight เนี่ยนะครับจะต้องบอกเลยว่าจะต้องเป็นแบบพวก แปดแปดแปด แปด Gen หนึ่ง แปด Gen สอง Dimensity เก้าพัน Dimensity แปดพัน อะไรพวกนี้คือต้องเป็นระดับแบบ สองหมื่น สามหมื่นน่ะถึงจะเล่นกันได้ลื่น ตัวนี้เล่นได้ครับ แล้วก็เล่นได้ดีมากๆด้วยสำหรับ Dead by Daylight แต่ว่าถ้าจะแนะนำนะ ปรับกราฟิกกลางหรือต่ำเล่นจะเหมาะสมกับตัวมันมากกว่า เพราะเกมนี้ครับยิ่งเล่นยิ่งร้อนครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า Dead by Daylight เป็นเกมที่ใช้สเปคสูงมากๆ อีกเกมหนึ่งครับเป็นเกมเรียกว่าปราบเซียนแล้วกัน <laughs> เป็นเกมที่เหมือนทำมาเพื่อฆ่ามือถือนะครับ Genshin Impact นะครับเกมที่โอ้โห Snapdragon แปด Series ยังเหนื่อยนะครับแล้วก็ถ้าระบบความร้อนไม่ดีจริงๆเล่นไป ห้า นาทีก็กระตุกแล้วนะครับตัวนี้ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแล้วก็เล่นได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆถ้าเทียบกับราคานี้ แต่ไม่ได้ถึงขั้นกับพวก แปด ซีรีส์คือทุกเกมที่ผมพูดมาเนี่ยผมให้ สิบ หมดเลยนะเต็ม สิบ ผมให้ สิบ หมดแต่เกมนี้ผมให้ประมาณ แปดจุดห้า เต็ม สิบ จนถึง เก้า เต็ม สิบ แล้วแต่ว่ามุมมองคุณจะเป็นยังไงนะครับถ้าต้องการความสวยของภาพมันได้ประมาณ แปดจุดห้า แต่ถ้าคุณต้องการความลื่นของภาพคุณปรับต่ำได้ แล้วเล่นแบบยาวๆได้ ตัวนี้ผมให้เลยแบบประมาณ เก้า เลยครับคือคือเล่นดีมาก ถ้าปรับกราฟิกเริ่มต้นแบบที่มันแนะนำมาแล้วเปิดแค่ หกสิบ frame rate เล่นอย่างเงี้ยโอ้โหมันเกินคำว่าซีรีส์เจ็ดไปแล้วอ่ะผมน่าจะไม่เคยเจอซีรีส์เจ็ดตัวไหนนะที่แบบว่าเล่นได้แบบตัวนี้นะครับคือมันน้องๆแปดจริงๆอ่ะเผลอๆดีกว่าแปดบางตัวด้วยซ้ำนะครับระบบความร้อนที่มันให้มาครับอันนี้จะมีประโยชน์อย่างมากเวลาเราเล่นเกมใหญ่อย่าง Dead by หรืออย่าง Genshin นะครับ วี ซี Cooling System จะช่วยให้ frame rate ไม่ drop เวลาเล่นไปนานๆนะครับอันนี้คือประสบการณ์การเล่นเกมของผมกับน้อง iQOO ซี เจ็ด ห้า จี นะครับถัดไปเป็นเรื่องของการถ่ายรูปนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ก็คาดหวังเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่ซื้อไปถ่ายรูปจะถ่ายรูปดีหรือเปล่านะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับมีกล้องหลักมาให้ หกสิบสี่ ล้านนะครับแล้วก็เป็น หกสิบสี่ ล้านที่แบบมี โอ เอส มาให้ด้วยนะครับแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยสิบหก ล้าน จริงแล้วเนี่ยมือถือเล่นเกมเนี่ยเราไม่ค่อยคาดหวังเรื่องของการถ่ายรูปอยู่แล้วแต่ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จากใจผมเลยนะเป็นมือถือที่ถ่ายรูปดีมากนะครับดีกว่าที่คิดไปหลาย step อะใช้คำนี้ได้เลยเอายกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันอย่างตัวกล้องหน้า สิบหก ล้านที่มันให้มาครับคือ feeling ของการถ่ายรูปคือหวานเจี๊ยบนะครับใช้คำว่าหวานเจี๊ยบได้เลยนะครับมันไม่เหมือนมือถือเล่นเกมอะมันมันคือมือถือ vivo ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอะแบบซีรีส์แบบซีรีส์ Y หรือซีรีส์ V ที่เป็นแบบ E อะไรเงี้ยอย่าง วี ยี่สิบสาม อี หรืออะไรเงี้ย feeling เดียวกันเลย สวยหวานแหววสว่างโหมดลูกเล่นคือเยอะเยอะไปไหนนะครับเยอะมากนะครับกราบเลยพี่พี่เป็นมือถือเล่นเกมใช่ไหมพี่ปลอมตัวมาเนี่ย <laughs> คือลูกเล่นในการถ่ายรูปนี่สุดจริงครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างของรูปภาพที่ผมไปถ่ายมาแล้วกันคือถ่ายมาเป็นพันรูปอะครับถ้าไม่บอกว่ามันคือมือถือเล่นเกมอะไม่รู้เลยนี่คือมือถือ vivo ชัดๆที่เราถ่ายกันปกติเลยครับจบกล้องหลังครับอันเนี้ยนิดเสียดายนิดนึงตรงนี้ว่ากล้องหลังเขาให้จำนวนเลนส์มันน้อยไปหน่อยนะครับอย่างกล้องหลักอย่างเงี้ยให้มาแค่เลนส์เดียวคือ หกสิบสี่ ล้านกับเลนส์ depth ซึ่งไม่ได้ถ่ายนะครับมันไม่เหมือนแบบ macro ที่พอจะถ่ายได้หรือเลนส์ ultra wide มันเป็นเลนส์ที่เอามาทำ depth of field อย่างเดียวก็เลยเหมือนกับมีอยู่เลนส์เดียวเท่านั้นนะครับในการถ่ายก็ถ้าเป็นเลนส์หลักอะดีครับแต่มันไม่หลากหลายเว้ยผมอะชอบเลนส์ ultra wide มากๆแล้วก็ rate ราคาถ้าเกิดว่าแตะหมื่นปุ๊บเนี่ยควรจะต้องมีแล้วตัวนี้ไม่มีมาให้ดังนั้นใครจะซื้อไปใช้งานเลนส์ ultra wide บอกไว้เลยว่าไม่มีนะครับจะต้องใช้พาโนรามาเอาซึ่งซึ่งเราไม่รู้จักหมดนี้กันแล้วอ่ะเราเจอพาโนรามาล่าสุดเมื่อสมัย iPhone เจ็ด มั้ง <laughs> นั่นคือล่าสุดมั้งที่เราไปสัมผัสพาโนรามากันนะตัวนี้ยังต้องใช้อยู่ถ้าอยากใช้มุมมองกว้างนะครับคุณภาพกล้องหลักดีไหมดีดีแบบดีมากเลยครับ Depth of Field ดีการเก็บสีดีการทำ bokeh ดีถ่ายคนถ่ายอาหารถ่ายวิวคือถ่ายอะไรก็ได้ครับมันถ่ายง่ายถ่ายสวยอ่ะหยิบขึ้นมายิงแปะแปะแปะยังไงก็สวยและลูกเล่นกล้องหลังไม่ต่างกันเลยกับกล้องหน้าเผลอๆโหดกว่าด้วยครับไม่รู้จะพูดยังไงครับสำหรับผมคือกล้องแม่งเถื่อนจริงอ่ะสามารถใช้งานภาพนิ่งกลางคืนได้ด้วยแล้วก็ด้วยความที่ว่ากล้องหลักของเขาเนี่ยนะครับเป็นกล้องหลักความละเอียดสูงเนาะหกสิบสี่ล้านเขาก็เลยเอามาทำเป็น crop ซูมดิจิตอลครับเพราะว่าเขารู้แล้วเขาขาดแคลนจำนวนกล้องไปคุณสามารถใช้หกสิบสี่ล้านในการถ่ายแบบ สอง เอ็กซ์ ได้หรืออารมณ์แบบกล้อง portrait จำลองอะไรประมาณนั้นซึ่งคุณภาพก็ยังดีอยู่นะครับแต่ว่าต้องอยู่ใกล้นิดนึงอย่าแบบไปไกลมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวขึ้นตัวอย่างภาพมาให้ดูแล้วกันน่าจะนึกภาพออกนะครับถัดไปเป็นเรื่องของงานวิดีโอนะครับวิดีโอกล้องหน้าถ่ายได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมวิดีโอกล้องหลังถ่ายได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมหรือ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมผมพูดเสมอเลยว่า vivo เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้เก่งวิดีโอนะครับแต่ว่า iQOO เนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนกับเขาจะตั้งใจทำเป็นพิเศษอะกับราคาเนี้ยเขาให้ โฟร์ เค สามสิบ มานะครับซึ่งมันทัดเทียมมาได้เลยกับ vivo วี ยี่สิบสาม หรือ วี ยี่สิบห้า ประมาณนั้นแต่ยังไม่ถึงขั้น วี ยี่สิบเจ็ด นะ วี ยี่สิบเจ็ด ผมว่า วี ยี่สิบเจ็ด โหดกว่านะครับเอาไปถ่ายวิดีโอมาครับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับอาจจะไม่ได้เพียงพอสำหรับใครหลายๆคนหรอกแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ใช้งานทั่วๆไปถ่ายลง TikTok ถ่ายลง IG แล้วไปทำต่อหรืออะไรเงี้ยเออคุณก็จะ happy กับมันแล้วก็ลูกเล่นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับคือเหมือนเป็นวิดีโอกล้องหน้าที่เน้นลูกเล่นซะมากกว่าหนึ่งละเขามีลูกเล่นในการใส่ LUT มาให้เนี่ยเห็นไหมใส่ LUT คือแบบมันคือการแต่งสีโดยที่แบบเราทำในมือถือครับปกติแล้วเนี่ยเราต้องไปใส่ LUT ในกล้องในอะไรอย่างงี้เนาะเนี่ยมี LUT เยอะมากให้ได้ใช้งานนะครับมีฟิลเตอร์ที่สามารถ mix and match กันได้มีสไตล์ของรูปภาพที่สามารถปรับแต่งได้คือโอ้โหลูกเล่นจะเยอะไปไหนยังไม่พอครับคุณสามารถมาปรับแต่งใบหน้าเพิ่มเติมได้อีกยังไม่พอครับคุณสามารถมาปรับ bokeh ได้อีกคือแบบโอ้โหพี่จะปรับไปได้ไหนแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณใช้วิดีโอ bokeh ครับเขาจะ drop คุณภาพลงมาเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับแล้วก็คุณภาพในการถ่ายวิดีโอ bokeh เนี่ยจริงแล้วเอาจริงๆนะไม่ได้ดีมากแต่มันมีลูกเล่นพวกนี้มาให้ถ้าคุณอยากจะใช้งานมันมีเหมือนกับตัวรุ่นแพงๆเลยครับแต่คุณภาพไม่ได้เท่าเท่านั้นเองครับก็ไปลองเล่นดูหน้าร้านแล้วกันนะที่ผมบอกไว้ก่อนว่าลูกเล่นแม่งเยอะจัดๆส่วนวิดีโอกล้องหลังครับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม คุณภาพดีกว่าที่ผมคิดคือไม่ได้จะอวยนะครับว่าแบบโหคุณภาพมันสู้กับ iPhone หรืออะไรได้มันไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ความสว่างการ auto focus กันสั่นที่ผมพูดมาคือมันอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้โคตรๆแล้วยิ่งเทียบกับเขาว่ามันคือมือถือเล่นเกมอ่ะมันยิ่งเกินกว่าที่เราคาดหวังอีก step หนึ่งอ่ะคุณลองดูตัวอย่างแล้วกันวิดีโอ โฟร์ เค กลางวันวิดีโอ โฟร์ เค กลางคืนมันเป็นยังไงนะครับการ auto focus skin tone เป็นยังไงและที่สำคัญครับถ้าคุณอยากจะใช้โหมดการทำหนังสั้นหรือคุณอยากทำ beauty จากกล้องหลังมันให้มาหรือคุณอยากทำ bokeh เหมือนกล้องหน้ามันให้มาหรือคุณอยากใส่ LUT มันให้มาเหมือนกันเลยกับกล้องหน้าคุณอยากใส่ฟิลเตอร์มันให้มาครับคือเฮ้ย เกินปุยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมชอบอย่างหนึ่งคือเวลาเราถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เนี่ยนะครับถ้าเป็นกลางคืนนะมันจะย้วยอันนี้เป็นปกติของมือถือเรทราคานี้คุณสามารถมาปิดการย้วยของมันได้ครับอย่างผมผมปิดไว้เลยเห็นไหมหรือคุณอยากได้กันสั่นพิเศษคุณก็มาเปิดได้ถัดไปเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับถามว่าทำไมเอาโซเชียลมีเดียมาไว้ท้ายสุดคือมือถือ rate ราคาประมาณนี้ครับยังไงมันก็เล่นโซเชียลมีเดียลื่นอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ว่าเขามาพร้อมกับหน้าจอใหญ่นะครับพอมันใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันพิมพ์ง่ายนะครับดูคอนเทนต์อย่าง TikTok ดูคอนเทนต์อย่าง Facebook อ่านข่าวอ่านอะไรเงี้ยมันเต็มหูเต็มตาไปหมดแล้วก็มอเตอร์สั่นที่เขาให้มาครับดีกว่ารุ่นน้องของเขานะถ้าใครชอบ feeling การสั่นแบบดีๆสั่นแบบแข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะครับผมจะแนะนำให้มาเอาตัวนี้เลยครับเพราะว่าเวลาเราพิมพ์เนี่ยมอเตอร์สั่นมันแรงแล้วก็มันหนึบอ่ะมันเป็นมือถือที่มอเตอร์สั่น feeling คล้ายๆกับ iQOO เรือธงเลยครับ feeling มันดีมากอันนี้ก่อนนะถ้าชอบพิมพ์แล้วสั่นดีๆหรือสั่นแจ้งเตือนดีๆหรือเล่นเกมที่มันมี โฟร์ ดี Shock อย่างเช่น Asphalt เก้า แล้วอยากจะให้มันสั่นดีๆเนี่ยนะครับต้องมาเลือกตัวนี้ครับจริงๆนะผมรู้สึกว่าแค่มอเตอร์สั่นอะ experience ในการใช้งานมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยกับรุ่นน้องเขาหรือกับหลายๆตัวที่อยู่ใน rate ราคานี้อันนี้คือจุดหนึ่งที่ชอบจอใหญ่มอเตอร์สั่นดีแรงอีกอย่างคือสมาร์ทโฟนตัวนี้ให้ Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi หก มาครับ rate ราคานี้ผมให้เลยนะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Wi-Fi ห้า ตัวนี้ให้ Wi-Fi หก มาให้ Bluetooth ห้าจุดสอง ให้ ห้าจี ที่เป็นโมเด็มแบบ เอ็กซ์ ห้าสิบสาม มาคุณจะใช้งานเล่นเกมก็ได้อะดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆคุณมีเน็ตพันเมกอยู่ที่บ้านนะครับคุณดาวน์โหลดได้เลยแบบแปดร้อย เก้าร้อยได้แบบสบายๆในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบ Wi-Fi ห้า อย่างเงี้ยเต็มที่คุณก็ได้แค่สามร้อย สี่ร้อยเมกเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงก่อนที่เราไปคุยเรื่องอื่นกันนี่คือความเร็วของการใช้งาน Wi-Fi แล้วก็ ห้าจี ของผมนะเจ็ดร้อยห้าสิบหกนะครับเกือบเกือบแปดร้อยอ่ะแล้วก็แปดร้อยกว่าๆนะครับก็เกือบเกือบเก้าร้อยเอางี้กว่าว่าถ้ามีเน็ตพันเมกที่บ้านความเร็วได้เต็มอีกอันหนึ่งก็คือ ห้าจี ครับเนี่ยสี่ร้อยกว่าห้าร้อยกว่าสามร้อยกว่านะครับก็โชว์ให้เห็นอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าใครชื่นชอบใช้งาน Wi-Fi ตัวนี้เก่งมากถัดไปเป็นเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จริงแล้วดูหนังฟังเพลงค่อนข้างดีนะอย่างแรก Netflix แอล วัน อย่างที่สองจอใหญ่อย่างที่สามจอสวย <laughs> ถ้าเขาชอบดูหนังแล้วให้มีมิติบนล่างซ้ายขวาเนี่ยครับบางทีแบบ vivo หรือว่าราคานี้เลยราคานี้หลายๆตัวก็ยังเป็นลำโพงเดียวอยู่ตัวนี้ให้ลำโพงคู่มาแล้วก็มิติเสียงค่อนข้างดีไม่ได้ดีที่สุดนะแต่ถือว่าค่อนข้างดีเลยสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ความร้อนแล้วก็ fast charge นะครับคือต้องบอกก่อนว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับโชคดีอย่างหนึ่งคือใน rate ราคานี้เขาเป็นตัวเดียวเลยนะหรือว่าเป็นตัวแรกก็ว่าได้ครับเดี๋ยวในอนาคตมีมาที่ให้ fast charge ระดับหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาเวลาในการชาร์จครับอันนี้ผมอ้างอิงจากตัวผมนะครับไม่ได้อ้างอิงจากตัวสเปคในอินเทอร์เน็ตแต่อย่างใดนะครับเอาไปทดสอบมาครับเราตั้งต้นจากแบตเตอรี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมพยายาม burn แบตน้องเขาแล้วนะครับไม่หมดสักทีครับก็เลยอ่ะห้าก็ห้าวะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เวลาในการชาร์จ สิบ นาทีแรกเราได้แบตเตอรี่มา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เร็วมาก ยี่สิบ นาทีเราจะได้แบตเตอรี่มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มภายในเวลา ยี่สิบเก้า นาทีห้าสิบเจ็ด วิ อันนี้อย่าลืมนะครับว่าเราตั้งต้นจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งซึ่งเร็วมากนะครับกับมือถือราคาหลักหมื่นแต่ได้ fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาสิ่งที่ผมกังวลต่อไปคือความร้อนตอนชาร์จเนี่ยนะครับจะร้อนมากหรือเปล่าเพราะว่าผมเล่นมือถือที่มันแบบ fast charge ระดับ หกสิบ วัตต์ เจ็ดสิบ วัตต์มาเยอะๆกลัวนะครับกลัวก็เลยชาร์จเทียบกันเลยกับ iPhone สิบสี่ Pro Max ข้างๆไอความเร็วเนี่ยไม่ต้องสืบอยู่แล้วครับ iPhone สิบสี่ Pro Max ผมได้แบตเตอรี่เพิ่มมาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองมั้ง <laughs> แต่ไอตัวนี้เต็มแล้วนะครับแต่ว่าความร้อนเนี่ยเหมือนๆกันเลยเผลอๆเนี่ยผมรู้สึกว่า สิบสี่ Pro Max แม่งร้อนกว่าด้วยอันนี้สำหรับผมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการที่เราจะใช้งาน fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ได้เนี่ยเราจะต้องไปกดเปิดในหน้าตั้งค่าแบตเตอรี่แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดมันจะมีให้กดเปิดอยู่นะครับเผื่อว่าบางคนซีเรียสแล้วก็โรงงานเขาไม่ได้เปิดมาให้อันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยโอเคไหมหลายๆคนเป็นกังวลกันว่าใช้งาน fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แบตมันจะเสื่อมไหมพี่เขาเคลมมาเลยนะครับว่าคุณสามารถใช้งาน fast charge แบบนี้ได้ทุกวันเป็นระยะเวลา สี่ ปี สี่ ปีเนี่ยแบตเตอรี่เขาจะลด performance ลงมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกว่า battery health เนี่ยจะไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับนี่คือเขาเคลมมาจากโรงงานครับจริงแล้วไม่ต้องถึงขั้น สี่ ปีก็ได้ครับเอาแบบ สอง ปีอ่ะกับราคาหลักหมื่นต้นๆเนี่ยหรือว่าหมื่นกลางๆอ่ะคุณได้ fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ใช้งานทุกวันเนี่ยชีวิตคุณแม่งโคตรดีแล้วในขณะเดียวกันครับผมไม่อยากจะโม้นะ สิบสี่ Pro Max ผมจะต้องไปกดเปิดโหมดถนอมแบตเตอรี่ตอนชาร์จเดี๋ยวแบตเสื่อมซึ่งเสื่อมจริงๆนะครับ <laughs> ไอ้นั่นคือแค่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์อ่ะคุณหรือ ยี่สิบ วัตต์อ่ะยังเสื่อมอ่ะไอ้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นอกจากจะไม่เสื่อมแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหคุณยังใช้ได้อีกสี่ปีแบบอยากจะกราบมากเลยคือแบบให้เทคโนโลยี fast charge ให้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่แบบสุดมากๆมากับราคานี้แล้วอันนี้คือคือชื่นชมนะแบตเตอรี่ในการใช้งานระหว่างวันเฮ้ยอึดไหมพี่เอาไปดูหนังมานะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าดูหนังผ่าน Wi-Fi นะแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปดูหนังผ่าน ห้าจี แบตเตอรี่ลดไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกันครับคุณจะดูหนังผ่าน Wi-Fi ก็ได้คุณจะดูหนังผ่านผ่าน ห้าจี ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งถือว่าอึดมากนะกับเอาไปดู TikTok มานะครับดู TikTok หนึ่งชั่วโมงก็แบตเตอรี่ลดไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้คือดูผ่าน ห้าจี กับ Wi-Fi ก็ก็เหมือนกันนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ก็ถือว่าอึดมากๆดังนั้นเอาไปใช้งานทั่วไปได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็ไปแกล้งน้องเข้ามาเพิ่มอีกนิดนึง <laughs> เผื่อว่าบางคนอยากจะไปถ่ายวิดีโอแบบยาวๆนะครับหนึ่งชั่วโมงผมตั้งถ่าย โฟร์ เค ไว้นะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถถ่ายได้จนจบด้วยนะครับไม่มีอาการ heat จนตัดก่อนด้วยแต่ว่าถ่ายเนี่ยอยู่ในบ้านนะครับไม่ได้เปิดแอร์ให้นะอยู่ในบ้านนะครับไม่ได้ออกกลางแจ้งถ้าออกกลางแจ้งอาจจะมีตัดบ้างแต่ผมไม่ได้ลองให้อันเนี้ยถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หนึ่งชั่วโมงแบตลดไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าอึดแล้วก็ไม่มีการตัดระหว่างทางอีกอันนึงก็คือไปเล่นเกมมาทั้งผ่าน Wi-Fi ทั้งผ่าน ห้าจี นะครับถ้าเล่นเกมผ่าน Wi-Fi นะครับอย่างเกม rov หรือ pubg อย่างเงี้ยครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเล่นเกมผ่าน ห้าจี แบตเตอรี่จะลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ชั่วโมงนี่คือทั้งหมดนะครับของการใช้งานผมกับน้อง iQOO ซี เจ็ด ห้าจี นะครับแล้วก็จะมีแหลมๆน้อง ซี เจ็ด เอ็กซ์ ห้าจี ติดเข้ามาด้วยนิดนึงเนาะใครที่สนใจนะครับมือถือเล่นเกมสักตัวหนึ่งมีงบประมาณอยู่เท่านี้นะครับอยากได้ก็ไปลองหาซื้อดูได้แล้วก็ที่สำคัญครับพอดีผมมี iQOO สิบเอ็ด อยู่นะครับเป็นโรรุ่นพี่ของเขานะมันจะมีของเล่นอันนึงที่เป็นพัดลมของ iQOO สิบเอ็ด เอามาใช้งานกับรุ่นนี้ได้ด้วยอ่าแจ่มเลยนะครับนี่ก็เป็นประสบการณ์การใช้งานผมกับสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่นนี้นะครับใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์มาแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างนะครับพอดีเดี๋ยวผมจะบินไปต่างประเทศละอยากจะรีวิวตัวรุ่นน้องเขาอะ iQOO ซี เจ็ด เอ็กซ์ อะตัวนี้แบตอึดมากนะคืออยากจะ spoil รุ่นน้องนิดนึงว่าผมเอาไปเล่น TikTok มาครับหนึ่งชั่วโมงนะแบตเตอรี่ลดไป สองเปอร์เซ็นต์ โคตรอึดไม่เคยเจอมือถือที่แบตอึดขนาดนี้มาก่อนให้มา หกพัน fast charge แปดสิบ วัตต์ในกล่องคุณ หรือแบบเอาไปถ่ายวิดีโอมาครับวิดีโอมันถ่ายได้แค่ Full เอช ดี นะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ่ายวิดีโอนะหนึ่งชั่วโมงแบตลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ร้อนด้วยโคตรโหดเอาไปดูหนังมานะครับหนึ่งชั่วโมงลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือแบบถ้าคุณต้องการมือถือที่แบบแบตอึดมากๆนะครับเล่นเกมแบบกลางๆอย่าง rov อย่าง Free Fire อย่างเงี้ยตัวนี้เลยครับตอบโจทย์ประหยัดเงินกว่าด้วยหน้าจอได้เหมือนกันนะหน้าจอไซส์เดียวกันความละเอียดเดียวกัน refresh rate เดียวกันอ่ะนี่คือทั้งหมดของผมกับน้อง iQOO ซี เจ็ด ห้า จี นะครับอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาอยากให้ test อะไรคอมเมนต์มาอยากให้ทดสอบเทียบกับตัวไหนคอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้วันนี้ผมตั้มขอลาไปก่อนสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย <laughs>